สวัสดีชาว Chicken GAMER นะฮะวันนี้กับกลับมากับการ cast เกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี craft ของนะครับ เนี่ย ตามมาเลย ไอเคียนมันไม่ใช่นะครับต้นไม้นี้ได้มาจากไหน อ่า มันก็ปกติครับไปตัดมาจากไม้นะครับ เออ แล้วก็มา craft นะครับ ให้เป็นไม้นะครับ ถ้าเป็นกล่องก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้กล่องนะ กล่อง craft นะ ถ้าจะไม้นะ stick นะเนี่ยสองอันนะสองอันอย่างนี้นะ นะครับ ก็ถ้าจะเป็นเป็นที่เหยียบก็เนี่ยอ่ะเหมือนที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้ นะครับ ก็ถ้าจะ craft เป็นของก็นี่ครับ เอาไม้สองอันวางตรงนี้ครับ แล้วก็นี่นี่นี่ก็ได้แล้วครับ ไม้ตอกนะ <laughs> อีตอไม้ อีตอไม้ <laughs> เหี้ยอะไรไม่รู้ นะครับ อันนี้ก็พลั่วพลั่วนะอย่างนี้นะ พลั่ว นะครับแป๊บนึงคาเป็นไม้ก่อน อ่า นี่นะ ก็มันจะเป็นเคียวนะ เกี่ยวข้าว อันนี้ก็อะไรวะเอาเลยอันนี้ขวานครับ ขวานตัดต้นไม้ ตัดได้เร็วกว่าเดิมอีก นี่ ถ้าอยากได้ส่วนผสมอื่นๆใช่ไหมฮะ ก็นี่ครับ นี่ก้อนหินนี่เลย นี่ครับ อันนี้ผมวางก่อน นี่มันก็จะได้อย่างนี้นี่ อ่า ก็จะได้อย่างนี้ สุดยอดอ่ะ อันเนี้ยกากไม่เอา อันนี้ อันนี้ดีนะ เนี่ยอ่าทำอย่างอื่นนี่ก็อย่างนี้ครับ ก็ทำเรื่อยๆฮะ เนี่ยทำได้เรื่อยๆครับ ก็อยู่ที่คุณนะ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ขวาน นี่ นะครับ มันก็จะคราฟเป็นของต่างๆนะ อ่า ต่อไป เฮ้ย พี่กล่องเก็บของอ่ะ เออ เอาทำไง อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ วางล้อแม่งอย่างนี้เลย ได้ละ กล่องเก็บของ พอเราเล่นแบบออนไลน์นะครับ ก็ต้อง เอ่อ ทำที่ล็อกกล่องนะ โดยการเอาไม้ครับ วางตรงนี้หนึ่งอันนะ แล้วก็ไม้ข้างบนอีกหกอันนะ ฮะ มันจะเป็นเหมือนรูปป้ายนะ สังเกต เห็นไหมฮะ ก็จะได้นี่ครับ ป้าย อ่า พอล็อกบ้าน อันนี้ผมบอกให้นะ เผื่อไปเล่นเซิร์ฟออนไลน์กัน เวลาล็อกบ้าน นี่แปะ และตามไปด้วยชื่อของเรา นะครับ เนี่ย อันนี้ชื่อตัวละครผมนะครับ ก็เขียนตามชื่อตัวละครของคุณไปนะฮะ ก็ เออ จริงๆก็มีอะไรเยอะ อันนี้แร่ แร่เพชรนะ แร่เพชร นะครับ ก็มันจะมีคน มีคนแบบว่ายังไงอะแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ผมไป โหลดม็อบเสกของมานะ ไหนวะไข่คน เนี่ย อ่ะ ทำอะไรได้ เอ้ย มีคนทำอะไรได้วะ ลองคลิกขวาใส่มันครับ เนี่ย มันก็จะบอกเขาว่าเอาแร่อะไรแลกกับมัน แล้วได้อะไร นะฮะ อันนี้คือมรกตสิบสองอัน อ่ะ พอเราได้ปุ๊บ มรกตสิบสองอัน นะ ปุ๊บ ก็ได้เลยนะครับ ดาบ หยิบมาเลยฮะ คือแบบได้แล้ว วางแค่ล็อกเดียวนะ เนี่ยฮะ ได้แล้ว อันไง อันนี้ก็ตัวละครผมครับ เนี่ย เอฟ ห้า เนี่ย แม่งโคตร แม่งโคตรล็อกอะแบบ นะ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นแบบนะใหญ่ๆเลยนะ ให้ผู้ชมมาชมกันนะ ไอ้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมกันนะ ตรงนี้ก็กองไฟนะ ตอนกลางคืน นะครับ เออ คลิปแต่ละคลิปนะ ถึงแม้จะสั้นนะครับ แต่ก็มีความหมายนะ ไอ้ที่นี่ตายก่อน โอเค นะครับ แล้ว เออ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมสอนวิธีการทำสมุดนี่ดีกว่า นี่ เนี่ย สมุดเนี่ย นะครับ ก็พิมพ์ได้อะ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ด้วย อันนี้ไหมครับ รุ่นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะฮะ มันสามารถเขียนภาษาไทยได้ด้วยนะครับ วิธีทำครับ อ่ะ สมมติว่าคุณเอาเนี่ย เอาไผ่อะ มันทำเป็นสมุดได้ละ งี้ป่าวะ หรือต้องคราฟมาก่อน เออ ต้องคราฟเป็นสมุดก่อน งี้ป่าวะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ฮะ อันนึง เอาเป็นว่าผม สมมติว่าคุณทำสมุดเสร็จแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมเสกมาสักครู่ นะครับ เออ สมุดอยู่ไหนวะ นี่ครับ มีขนนกนะครับ มีขนนกแล้ว มีนี่ครับ ได้มาจากปลาหมึกนะ หมึกดำนะ หมึกดำ แล้วก็ สมุด เออ นี่ไง ได้ละ วิธีทำครับ เอาสมุดไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาหมึกดำไว้ตรงนี้ครับ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมก็ลืม เนี่ย เอาไว้ตรงไหนก็ได้ฮะ แต่ต้องมีส่วนผสมไอ้พวกนี้นะ เนี่ย นะครับ ก็จะได้แล้วสมุด อันนี้เอามาจากปลาหมึกนะ ส่วนอันนี้เอามาจากไก่ ส่วนอันนี้ก็ค้ามาจากอ้อยนะ อ้อยเป็นกระดาษ กระดาษแล้วก็มาทำเป็นสมุดนะ คงจะเข้าใจนะครับ ก็จะได้แล้ว สองเล่ม เนี่ยใช้ได้จริงๆ นี่ พิมพ์อะไรก็ได้นะ พิมพ์ไปเลย อ่ะ สมมติว่าผมพิมพ์เนี่ย แล้วก็ลงน้ำ แล้วมีเขียน เออ หนังสือ หมายเหตุ ถือแล้ว แก้ไขเลย แก้ไขไม่ได้อีกเลย อะไรอย่างงี้ พอเวลาคนอื่นมาดูอย่างเงี้ยแบบ เอ้ย ทำไมมันแก้ไม่ได้วะ มันลงน้ำเรียบร้อยนะครับ มันแก้ไขไม่ได้แล้ว นะครับ ก็แบบนี้นะผมเปลี่ยนให้เป็นแบบโล่งนะ คือแบบไม่มีที่อะไรเลยครับ มีอยู่แค่เนี้ย มีหมูนะ ซอมบี้ยังไม่เปิดนะ เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บนะ ผลงานคุณเละหมดครับ จริงๆนะครับ ก็ใช้เวลาสร้างวันเดียวครับ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ อาให้ชมเลยฮะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ นะครับ อ่า เปิดประตูเข้าไปครับ ทำอะไรต่อดีนะครับ บางคนก็ เออ เห็นสีละ เอ้ย เอ้ย สีเขียวเนี่ยพี่หาจากไหน มันหายากจังเลย ต้นกระบองเพชรครับ เอาต้นกระบองเพชรนะ มา มาเผานะ เผาสดนะ ยังสด ยังสด นี่ครับ ต้นกระบองเพชร แป๊บนึง เดี๋ยวผมหาต้นกระบองเพชรกัน เออ ไหนวะ ต้นกระบองเพชร เออ อยู่ไหนวะ นะครับ <laughs> เดี๋ยว เกิดความเฟลนิดหน่อยนะ คือผมไม่ได้เตรียมพร้อมเลยไปเลยนะ สักครู่นะ ก็พยายามหาอยู่ นะ แต่ผมเป็นคนสายตาไม่ดีนะ สายตาสั้นนะ สั้นไงวะ กี่หนังสือเลยเนี่ย อ๋อ อ่ะ อันเนี้ยผม ผมพูดผิด อันนี้ อันนี้ พอเวลาแบบ เราพิมพ์ไปปุ๊บ แล้วให้คนอื่นอะไรเงี้ย อ่ะ เสือพิมพ์เสร็จแล้ว อ่ะ โยนให้คนอื่น พอคนอื่นเขาเก็บไปปุ๊บ เอ้ย ทำไมกูพิมพ์ไม่ได้วะ ทำไมมีไอ้พวกนู้นพวกนี้ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ นะครับ เนี่ย วิธีขับของวิธีอะไรก็คลิกขวาอย่างเดียวครับ เนี่ย เปิดกล้องคลิกขวา เนี่ย คลิกขวา คลิกขวา นะครับ กระจก กระจกเนี่ยได้มาจากทรายนะครับ เนี่ย ผมบอกให้ทุกอย่างเลยนะครับ ถึงพวกคุณรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ แต่พวกที่ไม่รู้นะ เขาก็ลำบากอ่ะ อ่ะ ดูฮะ คำหนึ่ง เอ่อ พอล็อกกล่องเนี้ยนะ เอาป้ายนะครับ ติด ติดกล่องนะ ติดกล่องเลย เฉพาะเล่นออนไลน์นะ แต่นี้มันไม่ออนไลน์อะ แปะไม่ได้ กูก็ไม่รู้ทำไม นะ ส่วนชุดพวกนี้ก็คราฟได้ครับ นี่ขาหมวกเลย หมวกไดมอนด์นะครับ วิธีคราฟหมวกครับ นี่ อย่างนี้นะฮะ อ่า ได้ละ หมวก ชุดนะ ก็ทำ ทำงี้ฮะ โล่งตรงกลางไว้ ข้างบนนะ นี่ ได้แล้ว ถ้าผมเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ รองเท้าอย่างงี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ง่ายสุดละ นี่ส่วนกางเกง กางเกงทำงี้ครับ ก็ลงอีกหนึ่งฮะ หรือเปล่าวะ เอ้ยแป๊บนึง เออ นี่อย่างนี้ฮะ เราสองล็อกนะ ได้แล้วกางเกง นะครับ นี่ชุด diamond เลย อ่า ถ้าจะเป็นอาวุธ diamond ก็อย่างนี้ครับ ก็คุณก็ทำของเหมือนปกติ แต่แค่เอาแร่ดีๆมาใส่แค่นี้เองนะ เนี่ย จอบครับ พลั่ว พลั่วหรือจอบไอ้เหี้ย <laughs> มึนเลยแบบนะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็คราฟได้ เอาเป็นว่าผมขอเสกขนแกะเลยก็แล้วกันนะ ขนแกะสีอะไรก็ได้ครับ อ่า พอเราเจอแกะเงี้ย นะครับ แล้วก็เอาไม้มาคราฟ เอาหนึ่ง แบ่งเป็นครึ่งดีกว่า เออ จะง่ายกว่า นะครับ วิธีทำป้าย เอ้ย ทำรูปภาพครับ เอาอย่างเงี้ย มาสติกนะ วางรอบๆนะครับ เหลือตรงกลางไว้นะฮะ แล้วก็ เอานี่ วางไว้อย่างนี้เลย ครับ ก็เก็บมาก็ได้ละ แค่นี้ แล้วพอเราแปะ ปุ๊บ อ่า กดคลิกขวานะ แปะ เอาไม่พอใจ ทุบทิ้งได้ครับ แล้วก็แปะ นะฮะ ทำได้เรื่อยๆครับ นะ ดูเสร็จยัง เนี่ย ก็ได้เป็นกระจก เฮ้ย พี่ กระจกมันใหญ่อะ ทำไงให้มันได้เยอะๆ นะ ก็ทำอย่างนี้ครับ เนี่ย เอากระจกนะ เรียมๆเงี้ยฮะ หกบานนะ ต่อกันเลยนะ นี่ได้แล้ว บานเล็กนะ เก็บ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  เอ่อ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ